หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
เป็นไรคะ
ก็แขนลื่นล้มในห้องน้ำค่ะ แล้วก็ แล้วก็กระดูกร้าวค่ะ
ตอนนี้อาการเป็นไงบ้างคะ
ใช่ ตอนนี้อาการก็ ก็ใกล้ ใกล้ ใกล้ ใกล้เอาออกหมด หมดแล้วค่ะ
แต่ไม่ต้องดามลงดามเหล็กอะไรใช่ไหมครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้องค่ะ แต่ตอนแรกก็คือเข้าเป็นเฝือกแข็ง แล้วตอนนี้ก็คือปรับมาเป็นอ่อนลง แล้วก็คือเดี๋ยววันที่ สิบห้า นี้ก็คือถอดหมดเลย
มันถึงขั้นหักไหมคะหรือว่าแค่
มันเป็นแค่รอยร้าวตรงกระดูกค่ะใช่
อืม
อุ๊ย ล้มเกือบประมาณเกือบ หนึ่ง เดือนแล้วค่ะ ใช่
คุณหมอบอกให้แนะนำให้ทำอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
คุณหมอห้ามทำอะไรเลย ห้าม ห้ามตักข้าวก็ห้าม ทุกอย่างก็ห้าม อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราไม่ได้ ดิว ดิวไม่ผ่าตัดไงคะ เพราะฉะนั้นก็คือเป็นการดามให้กระดูกมันแบบเชื่อมกันเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันปวดขนาดไหนอะคะดิวตอนนั้น
คือตอนแรกที่ล้มอะดิว ดิวปวด แต่ดิวไม่คิดว่ากระดูกดิวจะร้าว ดิวก็เลยคิดว่าเส้นเอ็นอักเสบธรรมดา ดิวก็เอา Counterpain ธรรมดามาทาไว้ แล้วดิวก็โอเคเป่าผมแต่งหน้าทำนู่นทำนี่ จนมันกลายเป็นแบบว่าบวมใหญ่มากอะ แล้วมันก็ขยับไม่ได้ ก็เลยลองไปเอกซเรย์ดู ก็เลยรู้ว่าร้าว
ตอนนี้ยังมีอะไรน่าห่วงอยู่ไหมครับคุณหมอให้ไปพบอะไรอย่างงี้ตามปกติเปล่า
ก็ ก็เดี๋ยวไม่น่าจะมีอะไรน่าห่วงแล้วอะค่ะ ก็คือเอาออกแล้วก็คือเดี๋ยวเราก็คง ก็คงต้องถ่ายละคร เราก็ต้องระมัดระวังอะค่ะ เพราะว่ามันก็ยังไม่หายเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าก็กลับไปยกของอะไรแบบเบาๆไปก่อน
เขายังห้าม เขายังห้ามยกของ อะไรอย่างงี้อยู่ค่ะ
ทาง
ยังบิดไม่ค่อยได้ บิด เพราะดิวเป็นตรงข้อมือเลย
ทางพี่ไผ่ว่ายังไงบ้างครับเป็นห่วงเราขนาดไหนเห็นว่าไปแบบ
ก็เป็นคน เป็นคนพาไปโรงพยาบาล
เออ
ใช่
เขาดูแลเราอย่างดีเลย
ค่ะ ก็เขาเป็นคนแบบ save เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว แต่เราเป็นคนแบบว่าเอะอะ ๆ ไม่ค่อยไป เขาก็เลยคิดว่าควรที่จะไปเอกซเรย์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเลย
ตอนนี้ดิวบอกว่าทำอะไรไม่ได้เลยพี่ไผ่มีมาช่วยอะไรบ้าง
อ๋อ ก็ไม่ได้ช่วยอะไร ก็คือก็พาไปกินข้าว ขับรถให้อะไรทั่วไป อะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้ไม่โดนดุแย่เหรอคะแบบ
โดนดุ โดนดุ เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต่อไปนี้เรื่องสุขภาพเดี๋ยวเขาจะดูแลเอง เพราะดิวดูแลตัวเองไม่ได้
แบบนี้ได้ใจเราไปเต็มๆเลยไหมคะดิว
ก็ค่อย ๆ ได้ไปเรื่อย ๆ อะค่ะ
อ๋อตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะที่ให้ใจเรา
ก็ ก็แฮปปีดีอะ แฮปปีดีค่ะ
ล่าสุดเห็นวันเกิดพี่ไผ่เราใจป้ำแบบว่าจัดวันเกิดให้หมดเลย
ใช
ยังไงครั่บลงทุนไปขนาดไหนครับ
ก็ ก็ลงทุนตาม ตามความสามารถของเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นว่าปิดร้านเลี้ยงอะไรอย่างงี้
ไม่เชิงขนาดนั้น ไม่เชิง แต่ก็คือเราก็ปิดห้องห้องหนึ่งที่แบบค่อนข้างใหญ่นิดหนึ่งให้เขา อะไรอย่างเงี้ย
ทางเขาประทับใจขนาดไหนครับเห็นว่าดิวมีของขวัญพิเศษให้ด้วย
ใช่ค่ะ เขาก็ เขาก็แฮปปี เขาก็ชอบ
บอกได้ไหมครับว่าเป็นอะไรให้
เขาก็ลงในรูป Instagram อะไรอย่างงี้ไง แต่เราก็คือเป็น เราก็ให้ในสิ่งที่เขาอยากได้ อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว ตาม ตามฐานะเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายอยู่เหมือนกัน
ไม่หลายมากหรอก ให้เขามันเป็นธรรมดา เดี๋ยวแลกกัน เออ
อาดิวขอคำถามสุดท้ายแขนจะมีผลกระทบต่องานหรืออะไรเราไหมคะ
จริงๆ จริงๆ คือก่อน จริงๆ คือก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ถ่ายละคร ก็ค่อนข้างมีผลกระทบ แต่คือเราก็รีบแบบว่ากินแคลเซียมเยอะๆ ไม่ออกไปไหนเลย สงกรานต์คือดิวอดเล่นน้ำนะ ดิวก็เห็นพี่ๆนักข่าวบางคนแถวนี้อยู่ในแบบว่ารู้สึกซิกหรืออะไรอย่างนี้ อ่า มีเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ดิวก็อิจฉา แต่คือดิวก็ไม่ได้ไป ใช่ ใช่ ต้องรอปีหน้าค่ะ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิง ซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่